โค้งสุดท้ายติวสอบ JLPT N1 ฉบับเร่งรัด Two Days ที่จะมีขึ้นในวันที่ 22 และ 29 มิถุนายนนี้ เรียนจากการทำข้อสอบย้อนหลัง 1 ชุด โดยแต่ละ part เรียนอะไรบ้างไปถามครูกัน part คำศัพท์และคันจิเรียนอะไรบ้างคะ
สำหรับ part คำศัพท์นะครับ นอกจากการเฉลยข้อสอบเนี่ยนะครับ ก็จะมีการแตกคำศัพท์เพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ได้รู้จักคำศัพท์มากขึ้น แล้วก็จำคำศัพท์ได้อย่างเป็นระบบ แล้วก็ไม่ลืมง่ายๆนะครับ รับรองว่าเนี่ยจำศัพท์ได้เยอะนะครับ แน่นอนแล้วก็เราเน้นคำศัพท์ที่ออกสอบบ่อยด้วยครับ
part ไวยากรณ์เรียนอะไรบ้างคะ
โอเคสำหรับ part ไวยากรณ์นะครับ เราก็จะมีการเรียนรู้ลักษณะเด่นของข้อสอบ part ไวยากรณ์นะครับ แล้วก็ วิธีการเตรียมตัวการสอบ part ไวยากรณ์ว่าเราควรจะเตรียมตัวยังไงดี รวมถึงสอนเทคนิคในการทำ part ไวยากรณ์ในทุกๆ part เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น part ดาวหรือว่า part passage ที่ทุกคนมีปัญหาด้วยครับ รับรองว่าได้เทคนิคไปใช้ได้ทันทีเลยครับ
part การอ่านเรียนอะไรบ้างคะ
สำหรับ part การอ่านนะครับ ทุกคนจะได้เรียนรู้ลักษณะเด่นของตัวข้อสอบ part การอ่านนะครับ ซึ่งแต่ละ part เนี่ยมันจะมีเทคนิคที่ต้องใช้ในการทำข้อสอบเนี่ยที่แตกต่างกัน ก็จะได้เรียนรู้แต่ละ part เลยอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็นำเทคนิคแต่ละอันไปใช้เนี่ยสามารถเพิ่มคะแนน part การอ่านได้ในทันทีแน่นอนครับ
part การฟังเรียนอะไรบ้างคะ
สำหรับ part การฟังนะคะ เราจะเรียนโครงสร้างบทสนทนาจากสคริปต์การฟังค่ะ และเทคนิคเฉพาะในการทำข้อสอบในแต่ละ part นะคะ ซึ่ง part การฟังเนี่ยจะเป็น part ที่มีโอกาสได้คะแนนเต็มกันไม่ยากค่ะ หากรู้เทคนิคเพียงนิดเดียวค่ะ
รับชมคลิปย้อนหลังได้ถึงวันที่ 8 กรกฎาคมนี้ แล้วมาเรียนด้วยกันนะคะ